ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น สัตตปัพพปุพพสิกขาและปุพพสิกขาวรรณนา พระอมราภิรักขิตะอมโรเกิด วัดบรมนิวาสรจนา ต่อไปก็จะเป็น พระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในบทว่าอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ อันหนึ่งอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสองนี้เป็นพระนามเดียวกันแปลว่าพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ทรมานซึ่งบุรุษที่ควรทรมานไม่มีใครยิ่งกว่าแท้จริงเหมือนอย่างคชสารและอัสดร นายหัตถาจารย์อาสาจารย์ควานผู้ฉลาดทรมานคล่องแคล่วแล้วด้วยดีในควานประสงค์จะให้แล่นไปในทิศใดก็แล่นไปได้อย่างทิศนั้นอย่างเดียวในวาระหนึ่ง ส่วนบุรุษที่พระผู้มีพระภาคทรงทรมานแล้วนั้นแม้นั่งอยู่ด้วยบัลลังก์อันเดียวก็ย่อมแล่นไปได้สู่ทิศทั้งแปดคือสมาบัติแปด เพราะเหตุนั้นพระองค์จึงทรงพระนามว่าอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ อันหนึ่งพระองค์ทรงทรมานเทพดามนุษย์ซึ่งเป็นบุรุษควรทรมานด้วยอนุสาสนีปาฏิหาริย์เป็นกระบวนทรมานไม่ข่มเหงด้วยอาชญาให้สัตว์เสวยทุกขเวทนาดังควานช้างควานม้าและคนที่เป็นอิสราธิบดีทรมานซึ่งคชสารและอัสดรและชนอยู่ในอำนาจแห่งตนด้วยคำด่าและอาชญาคือจองจำและประหารด้วยเครื่องประหารต่างๆแม้พระองค์ทรงทรมานสัตว์บางพวกด้วยอิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์บ้าง ก็เป็นกระบวนปราบปรามให้สิ้นพยศอันดุร้ายมานะดื้อกระด้างเสียก่อนแล้วก็ทรงทรมานด้วยอนุสาสนีปาฏิหาริย์คือประทานเทศนาคำสอนให้สัตว์ปฏิบัติตามมละพยศอันร้ายคือทุจริตสังกิเลสธรรมด้วยมรรคภาวนานั้นๆสัตว์นั้นไม่กลับคืนประกอบด้วยทุจริตสังกิเลสธรรมซึ่งเป็นพยศอันร้ายอีกเลยดังโคจสารและอัสดรในความทรมานแล้วแลกลับคืนมีพยศอันร้ายอีกบ้างในการบางคราว เพราะเหตุนั้นพระองค์จึงทรงพระนามว่าอนุตตโรปุริสธรรมสารถิผู้ทรมานซึ่งบุรุษที่ควรทรมานไม่มีใครยิ่งกว่า พระนามว่าสัทธาเดวมนุสสานัง แปลว่าพระองค์เป็นศาสดาผู้สอนของเทพดามนุษย์ทั้งหลาย แท้จริงพระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมสอนด้วยประโยชน์สามอย่างคือทิฏฐธรรมิตัตถประโยชน์ในทิฏฐธรรมปัจจุบันคือชาตินี้ และสัมปรายิกัตถประโยชน์ในภพหน้าและปรมัตถประโยชน์เป็นประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพานตามควรแก่อัธยาศัยแห่งเวไนยสัตว์พระองค์สอนด้วยทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์นั้นดังพระองค์สอนทีฆชานุโกริยบุตรและอุชยพราหมณ์ด้วยสัมปทาสี่คืออุฏฐานสัมปทาความหมั่นประกอบกิจการงานซึ่งเป็นหน้าที่อันตนจะต้องทำและแสวงหาทรัพย์โดยอุบายที่ชอบอารักขสัมปทาความฉลาดรักษากิจการงานที่ตนประกอบและทรัพย์ที่แสวงหาได้มาด้วยความหมั่นนั้นมิให้เสียหายสมชีวิตาความเลี้ยงชีวิตใช้ทรัพย์พอควรแก่กำลังทรัพย์ที่มีมากและน้อยและกัลยาณมิตตตาความเป็นผู้เสพกัลยาณมิตรดังนี้ก็ดีและทรงชี้ให้รู้จักอบายมุขประตูที่จะให้เสื่อมทรัพย์สี่อย่างคือเป็นนักเลงสตรีหนึ่งเป็นนักเลงสุราหนึ่งเป็นนักเลงเล่นการพนันหนึ่งคบคนชั่วเป็นมิตรหนึ่งและทรงแจกอบายมุขอีกหกอย่างคือประกอบการเสพสุราหนึ่งเที่ยวเล่นกลางคืนหนึ่งเพลินในการละเล่นเกินประมาณหนึ่งประกอบการเล่นการพนันหนึ่งคบคนชั่วเป็นมิตรหนึ่งเกียจคร้านการประกอบกิจการงานหนึ่งให้สิงคารกะมานพคฤหบดีบุตรรู้จัก เพื่อมาละเว้นเสียดังนี้ ชื่อว่าสอนด้วยทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ และพระองค์สอนด้วยสัมปรายิกัตถประโยชน์นั้นดังสอนทีฆชานุโกริยบุตรเป็นต้นนั้นด้วยสัมปทาสี่คือศรัทธาศีลจาคะปัญญา อันหนึ่งพระองค์ทรงแสดง มัตตยตา ปฏิบัติเกื้อกูลแก่มารดาเปตยตาการปฏิบัติเกื้อกูลแก่บิดาสามัญญตาการปฏิบัติเกื้อกูลแก่สมณะผู้ปฏิบัติกายวาจาใจรำงับจากบาปบรามัญญตาปฏิบัติเกื้อกูลแก่ท่านผู้มละบาปในไตรทวารซึ่งได้นามตามอริยโวหารว่าพราหมณ์อปจายนะความประพฤติตนอ่อนน้อมแก่บุคคลผู้ควรอ่อนน้อมและแสดงญาติสังคหะการสงเคราะห์ญาติปุตตทารสังคหะความสงเคราะห์บุตรภริยาและบุญกิริยาวัตถุสามคือทานการให้ปันหนึ่งศีลความสำรวมกายวาจาเรียบร้อยปราศจากโทษหนึ่งภาวนาความทำกุศลให้เกิดมีในจิตหนึ่ง ทุจริตประหารการมละความประพฤติชั่ว สุจริตสมาทานการถือความประพฤติดีเป็นต้น โดยในวิจิตรพลิกแพลงยักย้ายต่างๆซึ่งมีมาในสุตตันตประเทศนั้นๆดังนี้ชื่อว่าสอนด้วยสัมปรายิกัตถประโยชน์พระองค์ทรงแสดงไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาและแสดงปฏิปทาต่างๆซึ่งเป็นอุปการะแก่ไตรสิกขา ซึ่งเป็นทางที่สัตว์จะดำเนินถึงพระนิพพานเป็นที่เกษมสิ้นทุกข์โดยอเนกนัยวิจิตรต่างๆซึ่งมีมาในคัมภีร์ปริยัติธรรมดังนี้นั้นชื่อว่าทรงสอนด้วยปรมัตถประโยชน์เพราะพระองค์สอนสัตว์ด้วยประโยชน์สามดังนี้จึงมีพระนามว่าสัทธาเดวมนุสสานัง ก็แลพระองค์ทรงสอนด้วยทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์และสัมปรายิกัตถประโยชน์นั้นไม่มหัศจรรย์ยิ่งนักด้วยครูอื่นบางเหล่าอาจแสดงได้บ้างโดยเอกเทศ ซึ่งพระองค์ทรงสอนด้วยทางปรมัตถประโยชน์นั้นเป็นมหัศจรรย์ใหญ่ยิ่งนักด้วยครูอื่นไม่อาจแสดงได้แม้โดยเอกเทศ อันหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าดังอาจารย์ผู้สอนอักษรสมัย ฝ่ายเวไนยสัตว์ซึ่งยังไม่เคยสดับพุทธภาษิตไม่รู้จักประโยชน์สองก็ดี และประเภทกุศลและอกุศลและประเภทแห่งสังขารมีขันธ์เป็นต้น ประกอบด้วยวิปลาสสำคัญว่าสังขารเป็นของเที่ยงเป็นสุขเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลและเป็นของงามดังกุมารน้อยที่ยังไม่ได้ศึกษาในอักษรสมัย แม้เห็นอักษรก็สำคัญว่าลวดลายวิจิตรครั้นเวไนยสัตว์ได้สดับพระพุทธภาษิตเฉพาะพระพักตร์หรืออาศัยอุคหะปริปุจฉาคือการเรียนการสอบถามและสดับเทศนาแต่ผู้หูสูตรบุคคลแสดงสืบๆกันมาแล้วอ่านออกและรู้ประเภทแห่งธรรมเป็นกุศลและอกุศลและรู้ประเภทแห่งสังขารมีนามรูปเป็นต้นแล้วแยกย้ายกองสังขารเป็นนามรูปหรือขันธ์ห้าขึ้นพิจารณาด้วยสัมมสนญาณก็คือเห็นโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเห็นสามัญลักษณะในสังขารว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ใช่ตนหรือเห็นว่าเป็นของปฏิกูลไม่งามมละวิปลาส 3 4ได้ด้วยตทังคประหารขณะหนึ่งก็ดีหรือด้วยสมุจเฉทประหารมละขาดทีเดียวก็ดี วิปลาส3ก็ได้แก่ สัญญาวิปลาสจิตตวิปลาสแล้วก็ทิฏฐิวิปลาสในอาการ4ก็คือมีความจำมีความคิดมีความเห็นในสิ่งที่ไม่งามว่างามไม่เที่ยงว่าเที่ยงเป็นทุกข์ว่าเป็นสุขแล้วก็เป็นอนัตตาว่าเป็นอัตตาอันนี้ด้วยอาการ4อย่างแต่ว่าวิปลาสนั้นก็มี3ก็คือสัญญาวิปลาสจิตตวิปลาสแล้วก็ทิฏฐิวิปลาส ก็ดังกุมารน้อยได้ศึกษาอักษรสมัยในสำนักของอาจารย์แล้วได้เห็นอักษรอ่านออกรู้ความมละวิปลาสซึ่งเห็นว่าเป็นลวดลายนั้นได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ถึงพระองค์ดับขันธปรินิพพานแล้วล่วงไปคำสอนซึ่งเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ยังประดิษฐานอยู่เป็นคุณแก่เทพดามนุษย์ในภายหลัง ก็ได้ชื่อว่าเป็นศาสดาผู้สอนของเทพดาและมนุษย์ในภายหลังด้วย เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงพระนามว่าสัทธาเดวมนุสสานัง คำว่าเดวมนุสสานังนั้นเป็นคำกล่าวด้วยสามารถกำหนดสัตว์อันอุกฤษ และกำหนดสัตว์ที่เป็นภัพพะบุคคล ควรตรัสรู้จตุราริยมัคคาริยผลก็คืออริยสัจสี่มีมรรคมีผลเป็นต้น ถึงกระนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ชื่อว่าเป็นศาสดาผู้สอนของอมนุษย์และเดรัจฉานบางเหล่าด้วย เพราะพระองค์ประทานอนุสาสนีคำสอนแก่อมนุษย์และเดรัจฉานเหล่านั้น ดังอาละวกยักษ์และอปะลาละนาคราชเป็นต้น ซึ่งได้รับอนุสาสนีของพระองค์ได้ประสาทะก็คือความเลื่อมใสยังลงในพระรัตนตรัยมละพยศอันร้ายคือทุจริตเสียได้ พระนามว่าพุทโธนั้นแปลว่าเป็นผู้ตรัสรู้คือรู้เท่าเยยธรรมทั้งปวง อันหนึ่งแปลว่าเป็นผู้บานแล้วถึงที่ ด้วยตรัสรู้สัจจะของจริงสี่โดยลำพังพระองค์เองและให้สัตว์อื่นตรัสรู้ตามด้วย อธิบายทั้งปวงให้ปราชญ์พึงรู้ดังในหนหลังนั้นเถิดในที่นี้แปลกแต่คำว่าเยยธรรมแทนสังขารเท่านั้น พระนามว่าภควานั้นแปลว่าผู้มีภาค ก็ภาคนั้นได้แก่กุศลธรรมมีทานศีลเป็นต้น ซึ่งเป็นธรรมอันถึงซึ่งส่วนอันอุดมอย่างอุกฤษ และเป็นกุศลยังโลกิยสุขโลกุตรสุขให้บังเกิดขึ้น ภาคนั้นย่อมมีแก่พระองค์เพราะเหตุนั้นพระองค์จึงทรงพระนามว่าภควา อันหนึ่งภควาแปลว่าเป็นผู้แจกออก ก็แลพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นย่อมแจกออกซึ่งสรรพธรรมทั้งปวงโดยประเภทว่าเป็นกุศลและอกุศลและเป็นอัพยากฤตธรรมใช่กุศลและอกุศลเป็นต้นแล้วก็แจกกระจายขยายธรรมเหล่านั้นเป็นจิตเจตสิกแล้วก็จัดจำแนกเป็นภูมิสี่เป็นต้นเพื่อให้กุลบุตรรู้แจ้งชัดในธรรมมีกุศลเป็นต้นนั้นแล้วยักย้ายธรรมเหล่านั้นเป็นขันธ์อายตนะธาตุอินทรีย์อริยสัจปฏิจจสมุปบาทเป็นต้นเพื่อเป็นอารมณ์แห่งวิปัสสนาปัญญาและแจกสามัญลักษณะเครื่องหมายเป็นสามัญซึ่งมีทั่วไปในธรรมเหล่านั้น คืออนิจจตาความที่ธรรมเหล่านั้นเป็นของไม่เที่ยงทุกขตาความที่ธรรมเหล่านั้นเป็นทุกข์ทนได้ยากอนัตตาความที่ธรรมเหล่านั้นเป็นของไม่ใช่ตน สามนี้เป็นลักษณะเครื่องหมายแห่งวิปัสสนาปัญญา และประสงค์จะชี้ว่าในธรรมทั้งปวงเหล่านั้นได้จริงอยู่สี่ จึงทรงแจกสัจจะของจริงแห่งพระอริยะเจ้าสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แล้วประสงค์จะให้เห็นว่าเป็นทุกข์ด้วยเหตุนี้จึงทรงแจกอัฏฐะแห่งสัจจะสี่นั้นว่าธรรมมีขันธ์เป็นต้นนั้นเป็นทุกข์ด้วยอัตคือบีบคั้นสัตว์อย่างหนึ่งปีรณโถ ด้วยอัตคือเป็นธรรมอันปัจจัยทั้งหลายมีตัณหาเป็นต้นประชุมพร้อมกันเข้าทำให้เป็นขึ้นอย่างหนึ่งก็คือสังคตัตโถ ด้วยอรรถคือยังสัตว์ให้เร่าร้อนพร้อมอย่างหนึ่งเรียกว่าสันตาปนัตโถ ด้วยอรรถคือเป็นของแปรปรวนไม่ยั่งยืนอย่างหนึ่งเรียกว่าวิปริณามโถ จึงเป็นทุกข์ ตัณหาเป็นสมุทัยเหตุเป็นแดนเกิดแห่งทุกข์นั้นด้วยอรรถคือประมวลมาด้วยสามารถยังทุกข์ให้เกิดขึ้นอย่างหนึ่งอันนี้ก็อายุหนัตโถ ด้วยอรรถคือเป็นเหตุมอบให้ซึ่งทุกข์เป็นผลของตนอย่างหนึ่งนี้เรียกว่านิทานัตโถ ด้วยอรรถคือประกอบสัตว์ไว้ด้วยทุกข์อย่างหนึ่งเรียกว่าสังโยคัตโถ ด้วยอรรถคือห้ามกันไว้ไม่ให้สัตว์ได้มรรคผลอย่างหนึ่งก็เรียกว่าปริโพธัตโถเป็นปริโพธเครื่องผูกพันเอาไว้ จึงเป็นสมุทัย พระนิพพานเป็นนิโรธที่ดับทุกข์ด้วยอรรถคือสลัดเสียซึ่งอุปธิธรรมเป็นที่เข้าตั้งอยู่แห่งทุกข์ทั้งปวงอย่างหนึ่งนิสรณัตโถ ด้วยอรรถคือวิเวกสงัดจากสังขารทั้งปวงอย่างหนึ่งก็เรียกว่าวิเวกัตโถ ด้วยอรรถคือเป็นธรรมอันปัจจัยสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้ประชุมพร้อมกันกระทำให้เป็นขึ้นอย่างหนึ่งเรียกว่าอสังขตัตโถ ด้วยอรรถคือเป็นของไม่ตายเพราะเป็นของเที่ยงอย่างหนึ่ง เรียกว่าอมตัตโถ จึงชื่อว่านิโรธ สัมมาปฏิปทาชื่อว่ามรรคว่าทางด้วยอรรถคือนำสัตว์ออกจากวัฏทุกข์อย่างหนึ่งเรียกว่านิยานัตโถ ด้วยอรรถคือเป็นเหตุยังสัตว์ให้ถึงซึ่งนิพพานอย่างหนึ่งเรียกว่าเหตวัตโถ ด้วยอรรถคือเห็นซึ่งพระนิพพานเป็นธรรมอันสุขุมล่วงส่วนอย่างหนึ่งเรียกว่าทัศนัตโถ ด้วยอรรถคือเป็นอธิปดีแห่งสัมปยุตตธรรมในการเห็นซึ่งพระนิพพานอย่างหนึ่งเรียกว่า อธิปเตยัตโถ จึงชื่อว่ามรรค พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงจำแนกซึ่งธรรมทั้งหลายโดยในดังนี้เป็นต้น เพราะเหตุนั้นจึงทรงพระนามว่าภัควา คำว่าภัควานี้เป็นพระนามแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าสำหรับกล่าวด้วยสามารถความเคารพในพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นศาสดาอันวิเศษและอุดมกว่าสัตว์ทั้งหลาย พระนามตั้งแต่อรหังจนถึงภควาเหล่านี้พระพุทธมารดาพระพุทธบิดาหรือพระญาติทั้งปวงหรือเทพดาผู้วิเศษผู้ใดผู้หนึ่งก็ดีจะได้ถวายแก่พระองค์นั้นหาไม่ พระนามเหล่านี้เป็นเนมิตกนามมาแต่นิมิตคือคุณเกิดขึ้นพร้อมกันกับด้วยความบังเกิดด้วยนามกายในอริยชาติและทรงแสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตรแห่งพระองค์ พระนามเหล่านี้บางพระนามเหมือนด้วยชื่อพระขีณาสพซึ่งเป็นสาวกก็มีแต่เนื้อความแปลกกันให้นักปราชญ์พึงรู้โดยเนื้อความซึ่งกล่าวมาแล้วเถิด คนซึ่งได้ในพระนามเหล่านี้ว่าโดยย่อเป็นสองคืออัตตหิตะสัมปัตติความถึงพร้อมบริบูรณ์ด้วยธรรมเกื้อกูลแก่ตนหนึ่งปรหิตะปฏิปัตติความปฏิบัติเกื้อกูลแก่สัตว์อื่นหนึ่ง บทว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทูอนุตตโร เหล่านี้ประกาศอัตตหิตะสัมปติคุณก็คือคุณที่ถึงพร้อมบริบูรณ์เกื้อกูลแก่ตน เพราะบทเหล่านั้นแสดงญาณและปหานะก็คือปัญญากับการละกิเลสซึ่งเป็นผลและสัมปทา บทว่าอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเดวมนุสสานังเหล่านี้ประกาศปรหิตะปฏิบัติคุณ ก็คือเป็นธรรมที่ปฏิบัติเกื้อกูลแก่สัตว์อื่นเพราะบทเหล่านั้นแสดงสัตตุปการะสัมปทา ด้วยบทว่าพุทโธและภควานี้ประกาศคุณทั้งสองคืออัตตหิตะสัมปติและปรหิตะสัมปติเกื้อกูลแก่พระองค์ด้วยเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลายอื่นด้วย เพราะบททั้งสองนั้นแสดงโพธิสัมภาระสัมภรณะและญาณซึ่งเป็นเหตุสัมปทาและผลสัมปทาและแสดงสัตตุปการะสัมปทา เมื่อเป็นเช่นนี้บททั้งหลายเหล่านั้นได้ชื่อว่าประกาศมหากรุณาสมาโยคะและอานุภาวะสมบัติรูปกายสมบัติโดยสามารถ อันหนึ่งบทว่าอรหังแสดงปหานะการมละกิเลสบทว่าสัมมาสัมพุทโธแสดงภาวนาความทำกุศลให้มีให้เป็นขึ้น ด้วยเหตุนั้นพระนามทั้งสองนี้จึงเป็นพระนามใหญ่ พระองค์ได้ตรัสด้วยพระนามนี้มีในสุตตันตประเทศนั้นๆโดยมาก อันหนึ่งบทเหล่านี้เป็นเหตุต่อๆกันดังนี้ เพราะพระองค์เป็นผู้ไกลจากกิเลสเป็นผู้ตรัสรู้เองชอบจึงเป็นผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยวิชาและจรณะ เพราะพระองค์ถึงพร้อมแล้วด้วยวิชาและจรณะ จึงเป็นผู้ไปแล้วดีได้ เพราะเป็นผู้ไปแล้วดีจึงเป็นผู้รู้แจ้งซึ่งโลกได้ เพราะเป็นผู้รู้แจ้งซึ่งโลกจึงเป็นผู้ทรมานซึ่งบุรุษควรทรมานไม่มีใครยิ่งกว่า เพราะเป็นผู้ทรมานซึ่งบุรุษควรทรมานไม่มีใครยิ่งกว่าจึงชื่อว่าเป็นผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เพราะเป็นผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจึงเป็นผู้บานแล้วถึงที่ เพราะเป็นผู้บานแล้วถึงที่จึงชื่อว่าเป็นศาสดาผู้วิเศษแล้วด้วยคุณอุดมยิ่งกว่าสัตว์ควรความเคารพของโลก ถ้าจะเจริญพุทธานุสติระลึกถึงคุณแห่งพระพุทธเจ้า ให้พึงระลึกดังนี้ว่าโสภควาอิติปิอรหังพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นทรงพระนามว่าอรหัง แม้เพราะเหตุนี้ไปทุกๆบท จนถึงโสภควาอิติปิภควาพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงพระนามว่าภควาแม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้ คำว่าแม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้ก็คือรู้ความหมายของคำว่าอรหังรู้ความหมายของคำว่าสัมมาสัมพุทโธจนกระทั่งถึงรู้ความหมายของคำว่าภควาเพราะเหตุนี้เหตุนี้เหตุคืออะไร คำว่าแม้เพราะเหตุนี้นั้นเล็งเอาคำแปลและอธิบายซึ่งกล่าวมาแล้วก่อนนั้นให้ถือเอาอรรถคือเนื้อความขึ้นรำพึงให้เห็นคุณของพระพุทธเจ้าตามเนื้อความที่กล่าวมาแล้วอย่าถือเอาพยัญชนะขึ้นบนบริกรรมทำอย่างนี้จะไม่เห็นคุณของพระพุทธเจ้าจะระลึกทุกๆบทก็ได้หรือบทใดบทหนึ่งตามถนัด จบพุทธรัตนกถา ก็ขอให้ท่านน้อมนำคำสอนเหล่านี้ก็คือคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไป อบรมไปเจริญกระทำไว้ในใจผู้ที่เจริญคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำไว้ในใจบุคคลนั้นเปรียบเหมือนกับเป็นพุทธเจดีย์สมควรแก่การที่กราบไหว้บูชาสักการะของภัยอันตรายทั้งหลายก็จะทำให้หมดไปสิ้นไปคลาดแคล้วจากอันตรายทั้งหลายก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้พ้นจากทุกข์พ้นจากทุกข์ก็คือวิบากอันเป็นทุกข์และพ้นจากทุกข์คือการแก่เจ็บตายในกาลไม่เนิ่นช้านี้ด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุ